สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมชาย ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูและการแพทย์แผนไทยประยุกต์ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีฟื้นฟูพลังชีวิตสำหรับผู้สูงวัย ที่ผมพัฒนาขึ้นจากประสบการณ์การรักษาผู้ป่วยมากกว่า 20 ปี คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าง่าย นอนไม่หลับ ปวดเมื่อยตามตัว หรือรู้สึกว่าร่างกายไม่ฟื้นตัวเหมือนแต่ก่อนไหมครับ หลายท่านอาจลองวิธีต่างๆ มามากมาย ทั้งวิตามิน อาหารเสริม หรือแม้แต่การนวดบำบัด แต่ก็ยังไม่ได้ผลอย่างที่ใจต้องการ เมื่อเดือนที่แล้ว มีคุณป้าวัย 65 ปีมาพบผมที่คลินิก ท่านบอกว่าแค่ลุกนั่งก็เหนื่อยแล้ว เดินไม่ค่อยไหว นอนไม่หลับ ทำให้ต้องพึ่งพาลูกหลานตลอด คุณภาพชีวิตแย่ลงมาก ท่านเคยลองทั้งยาบำรุง วิตามินราคาแพง แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น แต่หลังจากที่ผมแนะนำสูตรพิเศษที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ ซึ่งประกอบด้วยท่ายืด3ท่าง่ายๆ การใช้สมุนไพรพื้นบ้านที่หาได้ทั่วไป และเทคนิคการนวดเท้าเพียง 5 นาที ภายในเวลาแค่ 2 สัปดาห์ คุณป้ากลับมาเดินคล่อง นอนหลับสบาย มีเรี่ยวแรง และสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ด้วยตัวเอง สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ วิธีการเหล่านี้ไม่ได้ซับซ้อน หรือใช้อุปกรณ์ราคาแพงแต่อย่างใด แต่อาศัยความเข้าใจในหลักการทำงานของร่างกาย และการผสมผสานภูมิปัญญาไทยกับความรู้ทางการแพทย์สมัยใหม่ ผมจะอธิบายทุกขั้นตอนอย่างละเอียด พร้อมสาธิตให้ดู และแบ่งปันก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิธีการและรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลกนะครับ ผมอยากอธิบายก่อนว่าทำไมผู้สูงวัยถึงมักเจอปัญหาอ่อนเพลีย ปวดเมื่อย และนอนไม่หลับ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญ 3 อย่าง 1. กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นเริ่มเสื่อมลงทำให้การเคลื่อนไหวลำบากขึ้น เหมือนเครื่องจักรที่ขาดการหล่อลื่น 2. คือการไหลเวียนเลือดที่ช้าลง ออกซิเจน และสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ ได้น้อยลง และ 3. คือการอักเสบสะสมในร่างกายที่เพิ่มขึ้น ซึ่งรบกวนการทำงานของระบบต่างๆ คุณลุงท่านหนึ่งอายุ 70 ปี เคยมาพบผมด้วยอาการคล้ายๆ กับคุณป่าที่ผมเล่าไป แต่ท่านเพิ่มเติมว่า หมอครับ ผมรู้สึกเหมือนร่างกายแก่ลงเร็วมากจากที่แข็งแรง ตอนนี้แค่เดินขึ้นบันได2ชั้นก็เหนื่อยแล้ว ผมได้อธิบายให้คุณลุงฟังว่าการเสื่อมของร่างกายเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่เราสามารถชะลอและฟื้นฟูได้ ถ้าเข้าใจกลไกการทำงานของร่างกาย เหมือนการดูแลรักษารถยนต์ที่ต้องการการบำรุงรักษาที่ถูกต้องและสม่ำเสมอ จากการศึกษาและประสบการณ์ของผม พบว่าการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบันกับภูมิปัญญาไทยโบราณ สามารถแก้ปัญหาทั้ง 3 อย่างที่กล่าวมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะการใช้ท่ายืดที่ถูกต้อง สมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และการนวดกดจุดที่กระตุ้นการไหลเวียนเลือด สิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากที่คุณลุงได้ทดลองใช้วิธีการที่ผมแนะนำท่านบอกว่าสิ่งที่ทำให้ประหลาดใจที่สุด คือความเรียบง่ายของวิธีการ แต่ผลลัพธ์กลับน่าทึ่งมาก มาดูรายละเอียดของแต่ละวิธีกันครับ เริ่มจากท่ายืด 3 ท่าที่ผมออกแบบมาโดยเฉพาะ ท่าแรกเรียกว่าท่าต้นไม้โบก เป็นการยืดกล้ามเนื้อหลังและไหล่ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมอง และแก้อาการตึงคอบ่า ท่าที่ 2 คือท่าแมวยืดตัว ช่วยกระตุ้นการทำงานของกระดูกสันหลังและระบบประสาท และท่าสุดท้าย ท่าพญานาคฟื้นพลัง ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับขาและสะโพก สมุนไพรพื้นบ้านที่ผมแนะนำประกอบด้วยขิง ขมิ้น และใบเตย ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยลดการอักเสบในหน้าร่างกายและกระตุ้นการไหลเวียนเลือด วิธีการชงก็ไม่ยุ่งยาก แค่ใช้น้ำร้อนชง และดื่มวันละ 2-3 ครั้ง ส่วนการนวดเท้า 5 นาทีนั้น ผมได้นำความรู้จากการแพทย์แผนไทยมาประยุกต์ใช้ โดยเน้นการกดจุดสำคัญบนฝ่าเท้าที่เชื่อมโยงกับอวัยวะภายใน เช่น จุดกลางฝ่าเท้าที่เชื่อมกับระบบย่อยอาหาร จุดใต้นิ้วหัวแม่เท้าที่เชื่อมกับสมอง คุณยายท่านหนึ่งอายุ 75 ปี หลังจากทำตามวิธีนี้ได้เพียง1 สัปดาห์ บอกว่ารู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไป 10 ปี ท่านนอนหลับดีขึ้น ทานข้าวได้มากขึ้น และที่สำคัญคือมีกำลังไปเล่นกับหลานได้โดยไม่เหนื่อยง่ายเหมือนก่อน สิ่งที่น่าสนใจคือ วิธีการเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยฟื้นฟู การที่วิธีการเหล่านี้ได้ผลดีมาก เพราะเราเข้าใจกลไกการทำงานของร่างกายอย่างลึกซึ้ง ท่ายืดทั้ง3ท่าที่ผมจะสาธิตให้ดูนี้ ได้รับการออกแบบให้ทำงานร่วมกับระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกาย ท่าแรกต้นไม้โบก เริ่มจากการยืนตรง ค่อยๆยกแขนขึ้นด้านข้างลำตัวช้าๆ พร้อมหายใจเข้าลึกๆ เหมือนต้นไม้ที่กำลังเติบโต จากนั้นโน้มตัวไปด้านข้างเล็กน้อย สลับซ้ายขวา คล้ายต้นไม้โบกไปมาตามสายลม ท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อข้างลำตัว และกระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงแขนและไหล่ ท่าที่2แมวยืดตัว ให้คุกเข่าบนเบาะนุ่มๆ วางมือทั้งสองข้างบนพื้น จากนั้นค่อยๆแอนหลังขึ้นพร้อมหายใจเข้า แล้วค่อยๆโก่งหลังพร้อมหายใจออก ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง ท่านี้จะช่วยนวดกระดูกสันหลัง และกระตุ้นการทำงานของเส้นประสาทไขสันหลัง ท่าสุดท้ายพญานาคฟื้นพลังเป็นท่านั่งบนเก้าอี้ เหยียดขาข้างหนึ่งตรงไปด้านหน้า แล้วค่อยๆงอเข่าอีกข้างเล็กน้อย สลับไปมาเหมือนพญานาคที่กำลังเลื้อย ท่านี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดที่ขาและสะโพก ลดอาการชาและปวดเมื่อย สำหรับสมุนไพร ผมแนะนำให้ใช้ขิงสด 3 แว่นขมิ้น1หัว และใบเตย 2-3 ใบ ต้มกับน้ำ2แก้ว เคี่ยวให้เหลือ1แก้ว ดื่มวันละ 2-3 ครั้งก่อนอาหาร สมุนไพรเหล่านี้มีสารต้านอักเสบตามธรรมชาติ โดยเฉพาะในขมิ้นมีสารเคอร์คูมินที่ช่วยลดการอักเสบได้ดี สมุนไพรพื้นบ้านที่ผมแนะนำนี้ นอกจากมีสารต้านอักเสบแล้ว ยังช่วยกระตุ้นการทำงานของตับและระบบย่อยอาหารทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น ส่งผลให้มีพลังงานมากขึ้น แต่มีข้อควรระวังสำหรับผู้ที่มีโรคกระเพาะหรือแผลในกระเพาะอาหาร ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ ส่วนการนวดเท้า 5 นาทีเป็นการกระตุ้นจุดสะท้อนสำคัญบนฝ่าเท้า เริ่มจากการนวดวนที่ฝ่าเท้าทั้งหมดเบาๆก่อน จากนั้นกดจุดกลางฝ่าเท้าค้างไว้ 30 วินาที จุดนี้เชื่อมโยงกับระบบย่อยอาหาร ต่อมากดจุดใต้นิ้วหัวแม่เท้าที่เชื่อมกับสมอง และจุดส้นเท้าที่เชื่อมกับระบบขับถ่าย คุณลุงวัย 68 ปีท่านหนึ่ง หลังจากทำตามวิธีนี้ได้เพียง 3 วัน บอกว่าอาการท้องผูกที่เป็นมานานหายไป นอนหลับสบายขึ้น และรู้สึกสดชื่นตั้งแต่ตื่นนอน ที่สำคัญคือท่านสามารถกลับไปเล่นกับหลานได้โดยไม่ปวดเมื่อยเหมือนก่อน เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยให้วิธีการเหล่านี้ได้ผลดียิ่งขึ้น คือการดื่มน้ำอุ่นวันละ 8-10 แก้ว เพื่อช่วยการไหลเวียนเลือดและการขับถ่ายของเสีย หลีกเลี่ยงอาหารมันและรสจัด และพยายามเข้านอนก่อน 4 ทุ่ม เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ คำถามที่ผมมักได้รับบ่อยๆ คือ วิธีการเหล่านี้จะได้ผลกับทุกคนหรือไม่ คำตอบคือแต่ละคนอาจตอบสนองต่อการรักษาไม่เท่ากัน แต่โดยส่วนใหญ่จะเห็นผลภายใน 1-2 สัปดาห์ ถ้าทำอย่างต่อเนื่องและถูกวิธี อีกคำถามที่พบบ่อยคือ ถ้าไม่สามารถทำท่ายืดบางท่าได้ควรทำอย่างไร ผมแนะนำให้ปรับท่าให้เหมาะกับสภาพร่างกายของแต่ละคน เช่น ถ้าไม่สามารถยืนได้นาน ก็อาจทำท่ายืดในท่านั่งแทน หรือถ้ามีปัญหาเข่า อาจทำท่าพญานาคฟื้นพลัง โดยนั่งบนเก้าอี้แทนการยืน ผมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในผู้ป่วยหลายราย อย่างคุณป้าวัย 80 ปีท่านหนึ่ง แต่เดิมท่านต้องใช้ไม้เท้าเดิน และมักมีอาการเวียนศีรษะบ่อยๆ หลังจากทำตามวิธีการเหล่านี้ได้เพียง1 เดือน ท่านสามารถเดินได้คล่องแคล่วขึ้น โดยไม่ต้องใช้ไม้เท้า อาการเวียนศีรษะก็หายไป ที่สำคัญคือท่านมีความสุขมากขึ้น เพราะสามารถไปวัดและทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้เหมือนเดิม สิ่งที่ผมอยากเน้นย้ำคือ การฟื้นฟูพลังชีวิต ไม่ใช่เรื่องของการใช้ยาหรืออาหารเสริมราคาแพงเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจร่างกายและดูแลอย่างเป็นองค์รวม ทั้งการเคลื่อนไหว การกิน และการพักผ่อน วิธีการที่ผมแนะนำนี้อาจดูเรียบง่าย แต่ได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่าได้ผลจริง คุณแม่วัย 70 ปีของคนไข้ท่านหนึ่ง เล่าให้ผมฟังว่าหลังจากทำตามวิธีการเหล่านี้ได้2 สัปดาห์ ท่านรู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ จากที่เคยนอนไม่หลับ ต้องกินยานอนหลับเป็นประจำ ตอนนี้ท่านหลับสบายโดยไม่ต้องพึ่งยา ตื่นมาก็สดชื่น มีแรงทำงานบ้าน ทำอาหาร และยังมีพลังเหลือพอที่จะไปออกกำลังกายกับเพื่อนๆ ที่สวนสาธารณะทุกเช้า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะเน้นย้ำคือ การทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เปรียบเสมือนการรดน้ำต้นไม้ ถ้าเราทำเป็นบางครั้งบางคราว ต้นไม้ก็จะไม่เติบโตเต็มที่ แต่ถ้าเราดูแลสม่ำเสมอ ต้นไม้ก็จะแข็งแรงและเติบโตงดงาม มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมของแต่ละวิธีกันครับสำหรับท่ายืดทั้ง 3 ท่า ผมแนะนำให้ทำวันละ2 ครั้ง เช้าและเย็น ครั้งละ 10 ถึง 15 นาที โดยเริ่มจากท่าต้นไม้บุที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ตามด้วยท่าแมวยืดตัวที่ช่วยเรื่องกระดูกสันหลัง และจบด้วยท่าพญานาคฟื้นพลังที่เสริมความแข็งแรง ให้ขาและสะโพกสำหรับการชงสมุนไพร ผมมีเคล็ดลับเพิ่มเติมคือ ให้เติมน้ำผึ้งเล็กน้อยลงไปในน้ำสมุนไพรที่อุ่น นอกจากจะช่วยให้ดื่มง่ายขึ้นแล้ว น้ำผึ้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมฤทธิ์ของสมุนไพรด้วย แต่สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ให้งดน้ำผึ้งและปรึกษาแพทย์ก่อนใช้สมุนไพร การนวดเท้า 5 นาทีนั้น ผมแนะนำให้ทำก่อนนอน เพราะจะช่วยให้นอนหลับสบายขึ้น และร่างกายจะได้มีเวลาซ่อมแซมตัวเองในช่วงกลางคืน อย่าลืมทาน้ำมันมะพร้าวหรือโลชั่นก่อนนวด เพื่อลดการระคายเคืองผิว คุณป้าท่านหนึ่งที่ทำตามวิธีนี้มาได้3 เดือน บอกว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุด คือคุณภาพการนอน จากที่เคยนอนหลับหลับตื่นตื่นตอนนี้หลับสนิทตลอดคืน ตื่นมาก็สดชื่น อาการปวดเมื่อยตามตัวก็น้อยลงมาก และที่สำคัญคือท่านรู้สึกมีความสุขมากขึ้น มีพลังในการใช้ชีวิตประจำวัน สามารถทำกิจกรรมที่ชอบได้เหมือนเมื่อก่อน แต่ผมต้องเน้นย้ำว่าสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนเริ่มทำตามวิธีการเหล่านี้ โดยเฉพาะการใช้สมุนไพร เพราะอาจมีผลต่อยาที่ทานอยู่ เคล็ดลับสำคัญอีกอย่างคือ การจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม เช่น การทำท่ายืดควรอยู่ในที่อากาศถ่ายเทสะดวก ไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป พื้นไม่ลื่นและมีเก้าอี้หรือที่จับยึดเพื่อความปลอดภัย ผมมีคนไข้อีกท่านหนึ่ง อายุ 77 ปี ท่านเริ่มต้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทำท่ายืดเพียงครั้งละ 5 นาทีในช่วงแรก แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้น ดื่มน้ำสมุนไพรเพียงวันละแก้ว แล้วค่อยๆเพิ่มเป็น2แก้ว ท่านบอกว่าการค่อยๆยืดเป็นการที่ดีขึ้น ทำแบบนี้ทำให้รู้สึกไม่กดดัน และสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง จากประสบการณ์การรักษาผู้ป่วยมานาน ผมพบว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้วิธีการเหล่านี้ได้ผลดี คือความสม่ำเสมอและทัศนคติที่ดี การมองว่าสิ่งที่เราทำเป็นการดูแลตัวเองด้วยความรัก ไม่ใช่ภาระหรือสิ่งที่ต้องฝืนทำ ผมขอย้ำอีกครั้งว่า วิธีการเหล่านี้ไม่ใช่การรักษาโรค แต่เป็นการฟื้นฟูและเสริมสร้างพลังชีวิต ถ้ามีอาการผิดปกติ หรือเจ็บป่วย ควรพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยและรักษาอย่างเหมาะสม ที่น่าสนใจคือหลายคนที่ทำตามวิธีการเหล่านี้บอก ที่น่าสนใจคือหลายคนที่ทำตามวิธีการเหล่านี้บอกว่า นอกจากร่างกายจะดีขึ้นแล้ว สภาพจิตใจก็ดีขึ้นด้วย เพราะการได้ดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ สร้างความรู้สึกมั่นใจและมีความหวัง คุณป้าท่านหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า ก่อนหน้านี้ท่านรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระลูกหลาน แต่หลังจากทำตามวิธีการเหล่านี้ได้สักพัก ท่านสามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น บางครั้งยังช่วยลูกหลานทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆได้ด้วย ทำให้รู้สึกมีคุณค่าและมีความสุขมากขึ้น ผมขอแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้น ให้จดบันทึกความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทุกวัน แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อย เช่นวันนี้นอนหลับดีขึ้น เดินได้นานขึ้น หรือรู้สึกสดชื่นขึ้น การจดบันทึกจะช่วยให้เห็นความก้าวหน้า และเป็นกำลังใจให้ทำต่อไป อีกเรื่องที่สำคัญคือ การปรับวิธีการให้เข้ากับชีวิตประจำวัน เช่น ถ้าตื่นเช้าไม่ไหว อาจเริ่มทำท่ายืดตอนสายๆแทน หรือถ้าไม่ชอบรสชาติของสมุนไพรบางอย่าง ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม โดยปรึกษาผมหรือแพทย์ประจำตัวก่อน ผมมีคนไข้คู่สามีภรรยาวัย 70 ปี ที่ชวนกันทำตามวิธีการเหล่านี้ พวกเขาเล่าว่าการได้ทำด้วยกันทำให้สนุกและมีกำลังใจมากขึ้น บางครั้งก็ชวนเพื่อนบ้านมาร่วมทำด้วย กลายเป็นกิจกรรมสังคมเล็กๆ ที่สร้างความสุขและสุขภาพที่ดีไปพร้อมกัน ถ้าคุณกำลังรับชมอยู่ และคิดว่าวิธีการเหล่านี้น่าสนใจ ผมขอแนะนำให้